ครับต่อไปนี้คุณย่าจงรักโฆษิตานนท์จะร้องเพลงเชียร์ที่จดจำมาตั้งแต่สมัยเด็กๆของโรงเรียนหล่มสักนะครับ
ลมเก่า
หนึ่ง หล่มเก่าด้วยครับหนึ่งสองสาม
สามัคคีคือความพร้อมพักเราลูกจักก็นักกีฬา ในการเล่นกีฬาอาหารนักไม่ขามใครอาหารนักไม่ขามใคร ขันติคือความอดทนมีทุกคนนะไม่ว่าผู้ใด แพ้ชนะก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีใจเป็นนักกีฬาเพราะเรามีใจเป็นนักกีฬา
ต่อด้วยพึมพึมพึม
พึมพึมพึมอย่าได้ลืม พึมพึมพึมอย่าได้ลืมนักกีฬา น้ำใจแกล้วกล้านักกีฬาตำบลหินห้าวหินห้าว หนองเล หนองยาว หินห้าวก็ดี
ปลาฝาท่าผูภูบักใสไม่มีหรือครับ ปลาฝาท่าผูภูบักใสไม่มีหรือ มีแค่นี้เลยครับ
เอ๊ะมันเมื่อก่อนมันไม่มีก็โอ้ยถ้าคนถ้าผูพวกภูผักไซ
ครับ
มาเรียนน้อย
อ๋อโอเคครับครับครับขอบคุณครับ
โนมี